บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายอนุวงศ์ เวียงพิทักษ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมกขทัง สัคเคกาเมจารูเปคิริสิขะระตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตาลุวนะคหาเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละถะละวิสเมยะขะคันธัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติสะกาปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิจาโลกตาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตนะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยมติ อาตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสามโยปวานัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังกันติอาตโคอาปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตาภิกขโวสัมมาทังสุจิตตังอัตโนอุทุอุชุกมะกังสุ สารถีวาเนตานิคเหตวาอินทยานิรักขันติปันทิตาติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาลิคังอินทขีลังโอหัญจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจกุมตาสุรันตาสุโสนาคติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคัมพิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเต ภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาวรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจตุสูงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามานุกัสสามิยะถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวันเทกปิลวัฏเวตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะอตามมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตมะทะกุงสหสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสานังอามานุสานามาทัสุอเปเกนันตมัทะกุงทิสาสปาพุทธอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายววกิตปานาจกุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตาสหัสสาวายขาภุมมากปิลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขนังสามิติงวนัง ชาสาหัสสาหิมาวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะณวัณโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิจเจเตโสฬสะสหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะณวัณโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะณวัณโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโรราชะคะหิโก เวปุลลสานิเวสนัง ภิญโญนังสัตตสหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปัสสติ กุมภิโรราชะคะหิโก โสปาคะสะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชาทัตตะระโถปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสาภาโวอินทรมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวะนะมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังทักขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสาภาโวอินทรมามหาภลา อิทิมันโตจุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชากุวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทรมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตาลัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทรมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะที่สังทัตตะละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารุเตมหาราชาสมันตาเจโรโรทิสาทันทันละมนาทังสุ วนีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเกนดุเวเกนดุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเตโสจะ กินนุบันดุนิบันดุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตาเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตจกากัมภาลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตาลทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอาพยันตทานาคราชาธมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธัง ชีตาวชิระหะเถนะสามุทังอสุราสีราภาจโรวาสาวเสตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวกสาเวปัจจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสห สตัญจาภลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังละหูพัทธมุปะคมุง สมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทาทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมา คูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทะวลหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปะคปุรินทโท ทัสเสเตทาทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาลามคิสิขาริวะอาริตกาจาโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหชัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุเจลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทาทากายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจารุหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทาทากายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตอนัมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสาธามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทาทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอรมันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกุนังสามิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสัสสิโน สัมพิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาโคอาถาคูปารณิมิตา ทัสเสเตทาทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนาวันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสถิสาสหะ ปวุฒาชาติมะกิลังโอคตินามนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุภมาปารมโตจัปปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุเมโลติโสจะโสภะคะสมิติงวนัง สหสพมโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโส ทัสเสถาอิสลาโกปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจามะชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมระเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถาขณะถาพันธถาราเคนะปันธมทุโว สมันตาปริวาเลถามาโวมุญจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตาลมาหัจจาสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธานายันโตสุวิจโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจัสพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจกุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิกโว เตจะอตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปกามงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตเชเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิธรรมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคคาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะคาคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมภีนาเคนทนาคีปีศาจจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณนาโมคาสตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันตุชัยยะชัยยะคัจฉคนนาตุลงสุกะละผู้ชงสีหะพยคติปาชัยยะชัยยะวรุณนามุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณี ตะเลสทา สุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุละภุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมมะพัมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชาชัยยะชัยยะปาทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะ พัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมาลวิ อินโชจะเวนะเตโยกุ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรธาตารัตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธศาสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตา ชัยยะตถาธัมมคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถา เทวคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยะตถาสุปนาคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยะตถานาคคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยะตถา สัพพมะคณาเมสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลปันตเตปทักขิเน เต อัตถลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหถะ สหสัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ ภนโต เยเทวา อัสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพ ปูเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนากปิณฑิกัสสะอาราเม ตัตตะโข ภควาภิกขุ อามันเตสีภิกขโวติ ภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมันติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเวติวิภาลติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเวติปัตตเปติวิวาลติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมติยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิทามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตสาภาสีตังอภินันตุนติ บทสวดพระเทก การัตตคาถาวงเล็บแปล อตีตังนานะวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามโนภรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาจารย์เช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวพะเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะวงเล็บแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ มรณะเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง ว่าแต่ควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอีว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมะลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังขโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภะเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพอโตเยเทวาอาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนาคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินางสมิชชันตุโว บทสวดลงบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเพคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานีนะพระมัตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเทราจามัชชานวกาจพิกโว สารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวา สังเสชะทะชาตะอัตโวปาติกานิญาณิกังธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปิตุขัสสะกโลนตุสังขยัง ทาจุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ suma Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ